สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ก็คือเนี่ยทุกคนขวดน้ำขวดเนี่ยที่ตั้งที่ล้อรถเนี่ยตั้งไว้ทำไม ตัวเองคิดว่าตั้งไว้ทำไมอ้วน
ตั้งไม่ให้คนถาม กันเวลารถ จะมาชนรถเราหรือเปล่าถ้าจอดริมถนน
อ่า นี่คือความเข้าใจของตัวเองนะ แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้าใจก็คือ ขวดน้ำอ่ะ จะตั้งไว้ที่ล้อรถเพื่อกันไม่ให้สุนัขมาฉี่ใส่ล้อรถ เนี่ย
กันได้เหรอ
อ่า นี่ก็เป็นคำถามที่เขาจะตอบ ถามว่ากันได้ไหม ก็กันได้นะครับ ประมาณน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแต่สุนัขบางตัวที่ดื้อมากๆสุนัขมากๆนี่เขาก็จะไม่กลัวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือสุนัข
อ๋อมันจะเห็นเงาตัวเองในน้ำเหรอ
ใช่เพศผู้เนี่ยมันจะกลัวเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันจะมีเงา และตาของสุนัขตาของแมวเนี่ย เขาจะมองในเหลี่ยมที่ไม่เหมือนกับมนุษย์เรานะทุกคนเนี่ย
เขาจะเป็นเลนเว้าใช่ปะ
ใช่ เขาเขาจะรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน แล้วเขาจะกลัว และอีกอย่างหนึ่งสุนัขเพศผู้เนี่ย เวลาจะฉี่ เขาจะทางขาหลังขึ้น เขาจะ ต้องเดินมาชิดๆล้อ เพื่อที่จะทางขา แล้วมันก็จะทำให้ขวดน้ำล้ม แล้วก็ทำให้เขาตกใจ พอเขาตกใจปุ๊บ สมองของเขา สมองของสุนัขเนี่ย จะจำว่า ไม่ให้เข้ามาใกล้บริเวณล้อรถ เพราะเขาจะตกใจแล้วเขาจะจำนั่นเองนะครับ เนี่ยมันจะมีภาพสะท้อนนะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันก็เลยจะทำให้สุนัขอ่ะไม่มาฉี่ใส่ล้อรถ เอาละครับ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูครับ ทุกคนไม่ต้องเชื่อพี่กิตนะครับ ก็ลองเอาไป อ่าถ้าบริเวณบ้านของ อ่าคนที่ดูคลิปเนี่ย มีสุนัขเป็นยังไงจรจัดหรืออะไรชอบมาฉี่ใส่ล้อรถลองเอาวิธีนี้ไปทำดูว่าสุนัขแถวนั้นอ่ะ จะกลัวไหมเอาละครับ ถ้าชอบก็ถูก <laughs> ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่กิตด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ